ได้พบเธอยิ่งเจอยิ่งใกล้ยิ่งสุขใจ
คุณผู้ชมคะวันนี้ปุ๋ยปรับปลื้มมากนะคะเพราะว่าอย่างที่เราเกริ่นไว้ตอนเปิดรายการว่ารักแท้มันคือแรงผลักดันที่ทำให้เรามีกำลังมีแรงมีแบบอานุภาพยิ่งใหญ่มากสามารถทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่งและก็มีพลังที่จะต่อสู้อุปสรรคต่างๆนานา วันนี้รักแท้ของสาวนักธุรกิจใจแกร่ง เขาฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานาโดยมีความรักเป็นแรงผลักดันเป็นกำลังใจที่ทำให้เขาแข็งแรงในวันนี้ค่ะคุณค่ะตอนนี้พบกับผู้บริหารสาวแรงกล้านะคะโอ้โห
สาวสวยสาวมั่นไฟแรงด้วยนะคะ
อย่ามัวรอช้าเลยค่ะพบกับคุณบีมนะคะกมลธนัสนะคะโคตุธาค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะคุณบี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ม
โอ
เห็นเป็น้ผู้หญิงตัวเล็กๆแบบนี้แต่บอกเลยว่าหัวใจแกร่งมาก
ใช่ แกร่งมาก
แล้วก็เป็นสาวที่ เขาเรียกว่าน่าจะต้องมีความรักที่ดีถึงทำให้ทุกอย่างเนี่ยออกมาดีหมดเลย
อันดับแรกเลยเห็นเป็นสาวตัวบอบบางแบบนี้ไม่เชื่อเลยว่าเธอคือวิศวกรหญิง
เรื่องงานก่อนเลย จริงไหมคะ
ค่ะ จริงค่ะ
โอ้โห
ก็เมื่อก่อนเป็นวิศวกรมา ฝ่ายออกแบบ
อ๋อไฟออกแบบด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แม่เจ้า
แล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะถึงได้แบบว่าผันตัวเองมาทำเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงาม
อืม
ก็คงเป็นเพราะว่าเมื่อก่อนเราปวดตัวปวดกระดูกอะไรเงี้ยค่ะก็มองหาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่ทานแล้ว มันดีต่อสุขภาพ
อ่า
ก็ไม่อยากทานยาเนาะ
ค่ะ
ก็เลยมาศึกษาเรื่องของคอลลาเจนว่าทานแล้วได้เกือบ 90%ของร่างกายรวมทั้งเรื่องผิวพรรณกระดูกเนี่ยค่ะ
อือ
อ่า
ก็เลยผันตัวอ่ะไหนๆก็จะทานแล้ว
หือ
มาพัฒนาสูตรร่วมกับเพื่อนญี่ปุ่นดีกว่า
อ่า
ก็เลยเกิดเป็น ผู้ดูแลคอลลี่คอลลี่คอลลาเจนเนี่ยค่ะ
อืม
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงอย่าบอกนะว่า ผู้ร่วมงานหรือผู้ที่แบบว่าร่วมกันพัฒนาสูตรนี่เป็นคนรักจากญี่ปุ่น
<laughs> ไม่ใช่ค่ะเป็นเพื่อนค่ะ
อ๋อ โอเคงั้นแล้วไป
อ่าเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
นะครับ
แล้วคนรักล่ะคะ
คนรักนี่คือ <laughs> เขาเป็น รุ่นพี่ที่ทำงานด้วยกันสมัยอยู่บริษัทญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาเป็นคนที่สอนงานเรา
อ๋
อ
แล้วทีนี้
อื
ม
ในขณะที่เขาสอนงานมันเหมือนความใกล้ชิดมันมีให้กัน
อ่า
พอสอนงานไปแก้งานไปเราก็เห็นว่าเอ้ยพี่เขาก็เก่งดีเนาะวิสัยทัศน์ก็ดีความใจเย็นก็มีความอดทนก็แน่นเอ้
อืม
อ๋อ
ยผู้ชายคนนี้เหมาะที่จะเป็นแฟนเราหรือหัวหน้าครอบครัวในอนาคต
อืมมีโลกแล้วอันนี้เริ่มต้นจากโลกปลื้มซีเนียร์
เออ ใช
ใช่ค่ะ
่
<laughs> อืม
แล้วอย่างนี้นะคะพอรักกันปรับตัวเข้าหากันยังไงคะ
ค่ะ
เกือบจะไม่ได้ปรับตัวค่ะเพราะว่า
เพราะว่ามันเข้ากันไปเองโดยที่เราไม่รู้ตัวใช่ไหม
<laughs> มันเหมือนกับว่า เรากับเขาเนี่ยรับกันได้ในส่วนที่เป็นเราเป็นตัวตนและเขาก็เป็นตัวตนของเขา
อือหือ
แล้วเหมือนกับว่าเราไม่ต้องปรับอะไรเนื่องจากเรากับเขาเนี่ยก็เหมือนเป็นคนที่คุยกันด้วยเหตุด้วยผลอยู่แล้วทุกๆครั้งอะค่ะก็เลยไม่ต้องปรับอะไรมากการใช้ชีวิตก็คล้ายๆกัน
อ๋อ มีความใกล้ชิดใกล้เคียงกันแต่ว่าการที่เป็นนักธุรกิจเนี่ยเขาบอกว่าช่วงเวลาและ
ใช่
นั่นน่ะสิ
เวลาในการทำงานเนี่ย
อืม
มันโอ้โหมัน busy หมดเลย ไหนจะเขาเป็นวิศวกรด้วยกันใช่ไหมคะ
เป็นค่ะเป็น
อ๋อ
พวกนี้ยิ่งทำงานหนักแล้วก็แบบว่ารักงานมากแบ่งเวลายังไงมีเวลาสวีทกันยังไงบ้างคะ
นั่นน่ะสิ
ในช่วงของแบ่งเวลาเราทันทีที่เราเลิกงานหรือว่าอะไรเนี้ยเราจะมีเวลาที่มีกิจกรรมร่วมกันอยู่แล้ว
กิจกรรมอะไรที่ทำคะ
ก็เป็น
อืมอืม
อะไร ไม่ได้หมายถึงเรื่องบนเตียง
ไม่ได้พูดถึงอย่างนั้นเลยนะ
พี่ปุ๋ยเป็นคนที่คิดอะไรเรื่องนี้อยู่แล้ว
ตุ๊กตาค่ะพี่ก็เป็นคนขี้อิจฉาคนที่แบบว่าสวีทเพราะเราเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะสวีทไง
อ่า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 หนูรู้หนูก็เลยถามว่ากิจกรรมหมายถึงว่าโอเคเขาทำงานอยู่ร่วมกันเจอกันอยู่แล้วตลอดทีเนี้ยนอกเหนือเวลางานมันต้องมีเวลาสวีทก็เลยถามว่ากิจกรรมที่ทำนอกเหนือเวลาสวีทอย่างเช่นดูหนังกินข้าวทำกับข้าวพี่ก็คิดแต่เรื่องอย่างว่ายตลอดเลยอ่ะ
อืมค่ะ ค่ะ อ่าฮะ เออ อ่าฮะ ไม่นะพี่กำลังหมายถึงแบบนั้นแหละเออ
เอ อกิจกรรมอะไรคะคุณบีมคะ
เป็นกิจกรรมที่บีมกับแฟนเนี่ยเพิ่งทำมาล่าสุดก็คือส่วนมากเราทั้งคู่เนี่ยจะชอบทำบุญร่วมกัน
อ
อือห
หรือว่า
ืม
ือ
ถ้าไม่ทำบุญร่วมกันก็อาจจะเป็นว่าคนนี้ไปหรือคนนี้ไปแต่ถ้าว่างเมื่อไหร่เนี่ยเราจะไปทำบุญร่วมกันเช่นไปปล่อยปลา
อ่า
ไปนั่งสมาธิหรือว่าไปวัดที่อุตรดิตถ์ที่บีมเคารพแล้วก็นับถือศรัทธาหลวงพ่ออย่างเงี้ยค่ะไปฟังธรรมจากท่าน
ค่ะ
หุยเลิศจริงๆคุณบีมขาที่สร้างบุญทั้งหมดนี้เพื่อผลภายหน้าหรือเปล่า
เป็นคู่แบบว่า
มันเป็นบุญที่เราทำเพื่อสละอะค่ะเหมือนการที่ทำทาน
อือหือ
ให้เงิน10 บาท100 ล้านเอ้ยไม่ใช่ดิ100 บาทหรือล้านหนึ่งอย่างเงี้ย
อ่า
มันฝึกการสละความตระหนี่หรือว่าถี่เหนียวของตัวเองบีมกับแฟนจะพยายามฝึกออกฝึกออกเนื่องจากเราทำธุรกิจใช่ไหมคะความโลภในตัวเราอะมันจะมีแน่นอนเพราะฉะนั้นเราต้องเบรกความโลภตัวนี้ไว้ด้วยเรื่องของการสละหรือว่าการให้ทานดีกว่า
ค่ะ โอ้โห
บีมกับแฟนก็จะเหมือนแบบเออโอเคเรางั้นไปทางนี้ดีกว่าเนาะเนี่ย
อืม
ดีจังเลยมีรับก็ต้องมีให้
เห็นไหม ใช
ใช่
จิตใจ่สะอาดมากค่ะ
น่ารักมาก แล้วในส่วนของวีรกรรมล่ะคะ
อือหือ
กับแฟนเนี่ย แฟนนี่มีวีรกรรมไหมคะ ความเจ้าชู้มีไหมมีแบบว่านอกลู่นอกทางบ้างไหมเพราะว่าก็ดู
น่ะ เพราะว่ามีช่วงระยะเวลาห่างกัน คุณ
เออ
ใช่ใช่
บีมไปอยู่ญี่ปุ่น เขาอยู่เมืองไทยแน่นอน
ใช่ ใช่
ช่วงห่างตรงนั้นผู้ชายนะมันต้องมีแบบว่าเหลวไหลบ้างแหละ
นั่นน่ะสิ
บอกมาเดี๋ยวคุณแม่จะเอาไม้เรียวไปตีเอง
อุ้ยตายตายตาย
อืม
มีไหมคะ
คือ บีมจะเคยไปญี่ปุ่นปีหนึ่งเขาอยู่ไทยใช่ไหมคะแล้วเราก็เปลี่ยนกันเขาก็ไปญี่ปุ่นปี
ค่ะ
ปีหนึ่ง
หนึ่ง
อืม
บีมก็อยู่ไทย
สลับกัน
ใช่มันเหมือนต่างคนต่างก็วัดใจซึ่งกันและกันเนี่ยค่ะ
อ๋อตอนนั้นแต่งงานหรือยังคะ
แล้วก็จะ ยังค่ะยัง
อ๋อดูช่วงดูใจ
เรา เราก็เหมือนมี spy เนาะ
อืม
คอยช่วยดูก็
มีเพื่อนๆอ่ะอ๋อ
ใช่แต่ถึงไม่มีนะคะบีมมั่นใจว่า ถ้าบีมให้ใจกับใครสักคนหนึ่งด้วยใจบริสุทธิ์เราจะได้กลับมาแบบบริสุทธิ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะเรื่อง
อืม
spy ที่คอยสืบเนี่ยไม่มีเรื่องผู้หญิงอะไรเลยให้เราต้องคาใจหรือว่าหนักใจเลยอะค่ะ
อ๋อ
อ๋อแสดงว่าเขาก็ไม่เหลวไหลเนาะ
อู้ดีอ่ะ
ไม่ค่ะเขาเป็นคนที่ บีมภูมิใจแล้วก็ ดีใจที่ได้รู้จักเขาอะมากคนหนึ่งเหมือนกัน
อื
เห็นไหมล่ะ
มโชคดีจริงๆน้ำแข็งอยู่ไหนน้ำแข็ง
อย่าอิจฉา ตาร้อนอีกแล้วตาร้อนอีกแล้วนะมาถามคุณบีมเรื่องของเป็นผู้หญิงเก่งขนาดนี้
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
ทำงานเยอะด้วยบริหารงานกับเรื่องราวความรักได้ยังไงคะในเมื่อเราก้าวมาเป็นนักธุรกิจแบบเต็มตัวแบบนี้
อืม
มันเป็นเรื่องของความรักที่เกือบจะเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันก็ไม่แน่ใจนะคะคืองานก็ส่วนหนึ่งรักก็ส่วนหนึ่งเราต้องแบ่งชัดเจนนะคะว่าหน้าที่งานในช่วงนี้ต้องเทใจให้กับงานในส่วนของเรื่องของความรักแล้วก็ต้องเทใจให้กับเรื่องของความรักบีมจะบอกว่าเราต้องแบ่งให้ชัดเจนว่าเราจะให้ความสำคัญกับณเหตุการณ์ไหนมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะเหตุการณ์งานก็งานเหตุการณ์รักก็รักทุ่มเทไปให้สุดๆใจ
อืม แบ่ง timing ได้ตรงเวลาดีมากเลย
ใช่ค่ะใช่
อ
แต่การแบ่ง timing ให้ตรงเวลานั้นขอถามอีกนิดหนึ่งนะคะคือเรื่องราวของความรักเนี่ยคือระยะเวลาที่คบกันแล้วก็อยู่ด้วยกันเนี่ยกว่าจะแต่งงานแล้วก็แต่งงานอยู่กินกันตอนนี้กี่ปีแล้วคะ
ื ม
คบกันได้ประมาณเกือบ6 ปีแล้วอะค่ะ
6 ปี
6 ปีค่ะยังคบกันอยู่
ยังไม่ได้แต่งใช่ไหมคะ
ยังค่ะยังดูกันไปเรื่อย
โอ้ยเห็นไหมล่ะ
อุ้ย เดี๋ยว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 นี่6 ปีเขาบอกว่ามีอาถรรพ์เลข7
ๆโอ้
เออคุณบีมกลัวไหม
เชื่อหรือไม่ เชื่อหรือไม่
เอบีไม่เคยได้ยินเลขนี้เลยนะเพราะ
เขาบอกค่ะ
ก็เลยไม่มีอะไรต้องกังวล
เพราะว่ามีแบบอุ้ยดาราหลายคู่ก็เลิกกันเลขเจ็ดคนธรรมดาหลายคู่ก็เลิกกันเลขเจ็ดอาถรรพ์ปีที่เจ็ดนะ
หลายคู่เลขเจ็ดทั้งนั้นเลย อือหือ
เอาจริงๆมันไม่เป็นเรื่องของความที่ต้องน่ากังวลค่ะถ้าตราบใดที่เราทำวันนี้ให้ดีที่สุดซึ่งกันและกันรักกันก็รักให้ดีที่สุดในทุกๆวันทุกๆเวลาอย่างเงี้ย
ค่ะ อื ม
มันเลข789จะไม่มีผลกระทบกับความรู้สึกบีมเลยนะ
โอ
อ๋อ
หรือว่าความมั่นคง้เลย
ตัวเลขไม่เป็นตัวแปร้ไม่เป็นตัวทำลายความรักของเธอได้เลย
มันเลิศตรงนี
ใช่
ค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าในขณะที่6 ปีที่ผ่านมาคุณบีมดูแลซึ่งกันและกันยังไงที่จะให้หยอดความรักใส่น้ำตาลกันทุกวันเออทำยังไงคะ
ทำให้ความรักมันยืดยาวได้อย่างไรสายป่านยาวได้ขนาดนี้ทำยังไงบ้างคะ
ก็ทุกๆเหตุการณ์เราคงจะเหมือนดูแลกันละกันนะคะเขาดูแลเราส่วนนี้เราทำส่วนนี้ได้เราก็ดูแลเขาเหมือนกันต่างคนต่างมาเติมส่วนที่ตัวเองไม่มีค่ะมันก็เลยไปด้วยกันเรื่อยๆทะเลาะกันก็ไม่มีอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเราคุยกันด้วยเหตุด้วยผลอยู่แล้ว ก็เลยมีอะไรก็เออไม่มีอะไรต้องร้ายแรง
อื
อืม
ม
บอกจุดไหนก็หยอดไป
อืม
นิดหนึ่งเขาเป็นแรงผลักดันหรือเปล่าที่ทำให้คุณบีมเนี่ยมีธุรกิจใหญ่โตร้อยล้านพันล้านแบบนี้
เออ
เขาเป็น เขาเรียกอะไรเป็นคนอยู่ข้างๆที่ทำให้บีมเติบโตจนถึงทุกวันนี้ค่ะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเลยที่คอยให้กำลังใจให้คำแนะนำและเวลาที่ประสบการณ์ของบีมมีไม่ถึงต้องพูดตรงๆนะคะเพราะเขาเป็นรุ่นพี่เราเนาะ
อืม ค่ะ
เราก็ต้องไปปรึกษาเขาเขาจะให้คำแนะนำที่บีมคาดไม่ถึง
สรุปแล้วเขาเป็นตัวพุทธ พุทธทุกอย่างใส่มาบีมต้องอย่างนี้บีมต้องอย่างนั้นอะไรอย่างนี้หรือ
เออ
ก็
เปล่าคะ
เป็นที่ปรึกษา
เป็นที่ปรึกษามากกว่าค่ะเพราะว่า
อ๋อ
แนวคิดผังงานทั้งหมดผังใหญ่จะเป็นบีมแต่เขาจะเป็นคนที่มาเติมเต็มว่าอันไหนที่บีมเหมือนจะหลุดที่บีมคิดไม่ถึงประสบการณ์ไม่มีอย่างเงี้ยค่ะ
อยากรู้จักเขาจังเพราะ consult หัวใจคนเนี้ย
เออ
โอ้ที่ปรึกษาหัวใจคนนี้
คง คงไม่ได้แล้วล่ะค่ะพี่
เขามาหรือเปล่าคะ
ไม่มา
อยากเห็นหน้านะคุณเอออืม
เออ นะคะแล้วอะไรที่วางไว้ว่ามันจะเป็นอนาคต
อืม
ของเราวางไว้ว่ายังไงบ้าง
เหมือนที่บอกเมื่อกี้เขาว่า ปัจจุบันต้องทำให้มันดีที่สุดก่อนอนาคตจะเป็นยังไงก็ปล่อยให้เป็นกับอนาคตเพราะผลลัพธ์ของอนาคตคือ การกระทำของปัจจุบันใช่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดรักกันก็รักให้ดีที่สุดดูแลกันก็ดูแลกันให้ดีที่สุดไปก่อนในณปัจจุบัน
ผลลัพธ์ของ การกระทำในปัจจุบัน อ่า
อืม
ค่ะ
แล้วนิยามความรักล่ะคะของคุณบีมกับแฟนมีนิยามความรักว่ายังไงบ้าง
นั่น
อืม น่าจะเป็นเรื่องของ บีม ชอบเห็นรอยยิ้มเวลาเขาดีใจอะ <laughs> แบบว่าเหมือนกับว่าเรานิยามความรักของบีมน่าจะเป็นดีใจ ที่เห็นเขามีความสุขอะค่ะ
อ่า
แบบ
อะไรก็ได้ที่ทำให้เขามีความสุขเราก็มีความสุข
ใช่ ใช่ก็คืออาจจะเป็นแฟนเรามีความสุขหรือเราเห็นคนที่เรารักพ่อแม่พี่น้องตัวแทนเนี้ยเขามีรอยยิ้มเขามีความสุขบีมคิดว่านิยามความรักของบีมโดยกว้างๆน่าจะเป็นเรื่องการที่เราเห็นทุกๆคนเขามีความสุข
อื
อืมคุณบีมขาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนักธุรกิจสาวที่รวยรวยเนี่ยโดยเฉพาะคุณบีมทำคอลลี่คอลลี่คอลลาเจนอันเนี้ยเกิดขึ้นมาและมีเงินเป็นร้อยล้านอันนี้เป็นธุรกิจของคุณบีมเองเลยใช่ไหมคะ
ม อืม
เป็นของบีมเองเลยค่ะ
เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
เขาก็จะมีเหมือนปรึกษาอย่างที่บอก
เป็นที่ปรึกษ
แค่เป็นที่ปรึกษา
ใช่
า
ฉะนั้นเงินที่ได้มาเราเท่ากับเป็นเศรษฐีนีแล้วนะไม่กลัวเหรอคะว่าเขาจะมาฉกไอ้นี่บางส่วนอะไรของเราไป
ไม่กลัวหรอกค่ะก็เหมือนที่บอกว่าถ้าปัจจุบันเราทำดีที่สุดและใจที่เราให้เขาบริสุทธิ์ทุกอย่างมันจะต้องกลับมาดีที่สุดและใจบริสุทธิ์ที่สุด
ปลื้มมากค่ะ
<laughs> จริงๆค่ะเพราะเขาเป็นคนดีมาก
เออ แล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่มีปัญหาเหรอคะ
นี่
ๆไม่มีค่ะแม่ชอบ <laughs> ไม่มี
มีไหมมีพวกยุพยงไหมเพื่อนๆมีไหม
ยุแยงตะแคง
<laughs>
ไม่
รั่วอะไรเงี้ย
มีไหม
ไม่มีค่ะ
บางคนเนี่ยมันจะมีนะ
ไม่มี
แต่
ระวังนะ
อาจ
เขาจะมาฮุบสมบัติเธอนะธุรกิจร้อยล้านของเธออย่างเงี้ยมีไหมคะ
คือว่า
นี่ยุพยงอยู่ตรงนี้
ถึงแม้ว่าจะมีตัวยุตัวโยงนะคะทุกๆเหตุการณ์มีทุกศาสตร์งานหมดไม่ว่าจะยุแฟนมาฮุบสมบัติเราหรือใครจะมายุฮุบสมบัติเราแต่บีมมองว่า
อืม
ให้เราเนี่ยมองเขาด้วยรอยยิ้มที่เมตตาและไม่มีอะไรแอบแฝง อีกทั้งเราต้องมองทุกอย่างให้เป็นปัจจุบันค่ะมาดีแล้วก็ดีตอบ
ทั้งที่ฟังมาทั้งหมดนี่เป็นผลพวงมาจากการปฏิบัติธรรม
ใช
ใช่
เป็น่ธรรมะ
ใช่
มองดีมองโลกในแง่สะอาดแล้วทุกอย่างมันจะสะอาดจะเคลียร์ด้วยตัวเอง
ใช่ ใช่ คนที่ไม่หวังดีอะไรต่อกับเราเนี่ยเขาจะแพ้ภัยตัวเองซึ่งเรา
อือฮึ
อืม
เห็นผลลัพธ์นั้นหลายคนแล้ว
ต่อให้เขาร้ายกาจมากับเราแค่ไหนคุณบีมก็จะเฉย
อืม
ต้องเมตตาใส่ค่ะ
อืม
ๆจริงเหรอคะ
จริงค่ะ
ต่อให้เขาร้ายมาก็ยังเมตตา
หลายคนถามว่าบีมตลกอ่ะเจอปัญหาบีมก็หัวเราะอะไรอย่างเงี้ยแต่บีมว่า
สมมุติว่าเขามายืมเงินคุณบีมแล้วก็ไม่ใช้แล้วก็มายืมอีกคุณบีมก็ยังหัวเราะใส่เขาเหรอคะ
ไม่ค่ะเราต้องดูปัจจุบันด้วย
อย่างเช่น
ยืมครั้งที่หนึ่งปุ๊บแล้วไม่ใช้
อ่า
เราก็ต้องสอบถามถึงสาเหตุทำไมไม่ใช้แล้วระยะ
อืม
อ่า
เวลากี่เดือน
อ่า
แล้วมายืมรอบสองเพราะอะไรที่เราหาหลักฐานแล้วค่ะ
อ่า
ทำไมต้องมายืมคือเราจะต้องมีเหตุมีผลที่มาของเงินที่ไปของเงิน
อืม
อืม
เราต้องมองทุกอย่างให้เป็นชัดเจนเป็นขั้นเป็นตอนและปัจจุบัน
เห็นไหมพี่ปุ๋ย
อืม
เมตตาธรรมค้ำจุนโลกา
<laughs> แต่ไม่ใช่ว่าเอะอะก็ให้ก็
นะคะ
ใช
ให้อยู่เรื่อยๆนะคะแม่ปุ๋ย
่ อันนั้นคือ
อ๋อ
แม่ปุ๋ยต้องเจ็บแล้วจำบ้างนะคะ
ถ้าเกิดคุณถ้าเกิดคุณแม่งั้นคุณแม่ก็เกิดเป็นพระเวสสันดรแล้วแหละสละหมดแล้ว
อันเนี้ยเป็นคนที่แบบเขาเมตตามากๆเลยค่ะทุกวันนี้ใครยืมตังค์
อืม
อืม
ก็ยืมแล้วยืมอีกไม่ใช่ยืมแล้วยืมอีกทำแล้วทำอีกเขาก็ได้นะคะเขา
ต้อง เราต้องเมตตา
อันนี้ถือว่าเมตตาถูกต้องไหมคะ
เราต้องเมตตาให้ถูกกาลเวลา
อ่าฮะ
ใช่ค่ะบางทีจังหวะของเราที่จะเมตตามันอาจจะยังไม่ใช่เวลาของเราที่จะเมตตาแบบนี้เราอาจจะเรียกว่าเสียรู้เขา
อืม
สาธุขอซองขาวค่ะติดกันเทศนิดนึงค่ะ
อืม คุณบีมมีอะไรจะสอบถามค่ะจะถามว่าแล้วคนที่โกงเราล่ะคะเราจะเมตตายังไงดีคะ
อือฮึ เออ
ถ้าโกงเราอ่ะมันเป็นวิบากกรรมที่เราต้องเจอแต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องต่อสู้เขาด้วยเรื่องของข้อกฎหมายค่ะ
คือ แล้วถ้าเราฟ้องศาลชนะแล้วแต่เขาก็ยังไม่ใช้เราเราต้องทำยังไงดีคะ
<laughs> นี่เจอกับตัวจริงๆเลย
จะ อ๋อนี่คือเจอกับตัวเองค่ะก็เลยอยากถามว่าหนูควรจะเมตตายังไงต่อดีคะในเมื่อเราดำเนินการทางกฎหมายชนะทุกอย่างเรียบร้อย
อืม อืม
ต้องถามก่อนว่าเราพอใจแล้วใช่ไหมคะที่เราชนะ
ไม่พอใจอยากได้เงินคืนค่ะ
ถ้า ถ้าอย่างนั้น
<laughs>
<laughs> อย่างนั้นมันเหมือนเราวิ่งตามปัญหาค่ะ แบบว่าเออฉันกำลังตามปัญหาแล้วเราเหนื่อยไหมถามก่อนในขณะที่เราเหนื่อยเรายังมีกินมีใช้ไหม
อืม
อืม
ถ้าเรามีกินมีใช้ให้เราหยุดปัญหาก่อนก็ได้เขาอาจจะยังไม่มีตังค์ให้เราจริงๆ
อื
ไม่มีใครอยากจะหนี
อืม
ม
หนี้เราไม่มีใครอยากจะ มาสร้างเวรสร้างกรรมกับเราอะค่ะ
เหรอคะถึงแม้ว่าเราก็จะเห็นว่าเขาก็ยังใช้ชีวิตโลดโผนโยนทะยานร่ำรวยเงินทองต่างๆนานาเนี่ยนะคะคุณบีมต่อหน้าต่อตาแล้วก็เดินผ่านไปเหมือนคนไม่เป็นหนี้อย่างเงี้ยค่ะ
เป๊ะปัง
ก็มันเป็นวิบากกรรมที่เราต้องก่อกับเขาสักวันหนึ่งผลลัพธ์มันจะถึงเขาเองเพราะปัจจุบันเขาทำแบบนี้ให้เราเห็นละ
อ่า
เรามองผลลัพธ์รอเลยว่าถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็คนนี้คิดไม่ซื่อนะ
เวรกรรมมันมีจริงก็
ใช่
อืม
ให้รอดูไปใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ ใช่
ค่ะ
โอเคค่ะจะรอดูค่ะ
วันนี้ รบกวนคุณบีมนิดนึงดีกว่า
เออ
นิยามความรักของคุณบีมที่เล่ามาทั้งหมดถ้าจะฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจบรรดา FC ของรายการ Club Love สักนิดหนึ่งค่ะ
ความรักนะคะเป็นสิ่งที่ดีบริสุทธิ์อย่าไปเติมแต่งความรักให้มันดูสกปรกพยายามให้ความรักด้วยใจบริสุทธิ์แล้วก็ให้มากที่สุดเราจะได้ความรักตอบกลับมาโดยที่เราไม่คาดหวังไม่คาดคิดเลยค่ะ
ค่ะ ที่สำคัญสุดท้ายก่อนมาอัปเดตผลงานกันก่อนเพราะว่านอกจากที่คุณบีมจะทำตัวคอลลาเจนคอลลี่คอลลี่ตัวนี้เนี่ยคุณบีมยังให้อาชีพกับคนอื่นด้วย
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
คนที่อยากเป็นตัวแทนเห็นบอกว่าโอ้โหมาเป็นตัวแทนขายของให้คุณบีมเนี่ยร่ำรวยกันทุกคนเลย
ค่ะ
ยังไงคะตอนนี้ขายทำอะไรอยู่แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากเป็นตัวแทนติดต่อได้ที่ไหนอะไรยังไงคะคุณบีมคะ
อือหือ
ก็ขอบพระคุณทางรายการมากนะคะที่ให้โอกาสบีมได้
ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
มา นำเสนอสินค้าตัวนี้
ค่ะ
คือบีมทำ คอลลาเจนขายคอลลาเจนเกี่ยวกับ คอลลี่คอลลี่คอลลาเจนนะคะบีมจัดจำหน่ายด้วยการมีตัวแทนเพราะฉะนั้นตัวแทนเนี่ยเราจะเปิดบิลไม่ยากเลยแค่ 3,700 บาท
อ่า
มีตัวแทนแค่1คน1เขตไม่ทับพื้นที่กันแน่นอนระบบการทำงานของเราคือระบบหลักธรรมาภิบาลสะอาดซื่อสัตย์โปร่งใสตรวจสอบได้แม้กระทั่งเลขอย.
อืม
GMP และระบบการทำงาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจอยากจะเป็นตัวแทน Collycally นะคะโทรมาได้ที่เบอร์ 0841564565 ค่ะก็จะมี call center กลางคอยรับโทรศัพท์นะคะ
อ๋อ
ค่ะแล้วเพจล่ะคะเพจ Facebook อะค่ะ
ค่ะ
เพจ Facebook นะคะมีเอาไว้เพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับคอลลาเจนล้วนๆเลย
เออ
จะไม่ค่อยเน้นขายของเพราะฉะนั้นพวกท่านเข้าไปจะได้รับความรู้แบบเต็มพิกัดเรื่องคอลลาเจน
ว่าคอลลาเจนช่วยอะไรได้
ชื่อ
อ๋
บ้าง
ใช่ค่ะ
อ
ทำไมถึงต้องดื่มคอลลาเจนทำไมถึงต้องทานคอลลาเจนและคอลลาเจนมันจะมีประสิทธิภาพอะไรกับร่างกายของเรา
ใช่ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะก็คือชื่อแฟนเพจ Collycally Thailand ค่ะ
อ
ยังไงก็เข้าไป
ติดตามกันได้
ืม
ติดตามได้นะคะคุณผู้ชมนี่คือแง่คิดดีๆจากผู้หญิงเก่งที่มีไฟนะคะแล้วก็มีพลังที่วันนี้มาให้แง่คิดดีๆว่า
ใช่
การทำธุรกิจต้องไม่เหยียบหัวใครและ
ใช
อือฮึ
การทำธุร่กิจต้องมีคุณธรรม
ใช่
สิ่งนี้จะทำให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองนะคะยังไงก็
ใช่ และความรักที่บริสุทธิ์มันสามารถผลักดันให้ทุกๆอย่างนะรุ่งโรจน์ได้นะคะอย่ามองรักในแง่ลบถ้าคุณมองรักในแง่ลบรักรับรองได้เลยว่าทุกอย่างมันจะจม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 ลงไปเลยทีเดียว
ใช่ ใช่ ค่ะ เขาบอกว่าความรักดีงานการมันก็จะดีตามไป
อืม
ใช่ค่ะใช่
ด้วย เพราะฉะนั้น
รอรับการ์ดนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
แต่งเร็วๆแต่งงาน
การอะไร พี่ปุ๋ยจะแต่งเหรอ
คุณบีม
เขาจะดูใจกันไปอย่างนี้ก็อย่าไปยุ่งกับเขาเขาอยู่กันอย่างนี้แล้วเขามีความสุข
6 ปีแล้วมัวรอช้ากว่านี้ธุรกิจใหญ่โตขนาดนี้
ผ่านเลข7 ไงผ่านเลข7ไป
ผ่านเลข7นะคะโอเคนะคะ
อ่า
พี่ปุ๋ยค่ะการแต่งงานบางครั้งไม่ได้เป็นคำตอบของคู่รักนะคะ
ค่ะ อ๋อฮะ
คู่รักสามารถอยู่ด้วยกันได้โดยไม่ต้องมีพิธีค่ะ
อุ้ยตาย
นี่
แต่พี่ทั้งพิธีก็ไม่มีคู่รักก็ไม่มีทำไงล่ะ
จบวันนี้เวลาหมดค่ะต้องขอบคุณคุณบีมด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะก่อนจากเรามีคำคมนะคะคุณผู้ชมขานะคะวันนี้ขอร้อยเป็นกรสักนิดหนึ่งนะคะ
อืม
ค่ะว่า
ถ้าจะรักรักให้จริงถ้าจะทิ้งอย่าสงสารถ้าจะรักรักให้นานถ้าสงสารอย่าทิ้งกัน
แต่ถ้าอยู่ด้วยความสงสารมึงก็ไปเหอะนะคะวันนี้เราหลับฝันดีเวลาหมดแล้วเราจะกลับมาเจอกันค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะ
ที่ฉัน คนในฝันอยากจะ